ใครอยากได้เป็นเจ้าของก็มาจองกันเลยสิคะ วันนี้น้องนกน้อย W ยุทธคาสุราษฎร์จะพามารีวิวรถ Suzuki Swift 1.2 GLX Navy นะคะ ตัวท็อปนะคะ ปี 2018 มีออปชันอะไรมาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นโฉมใหม่นะคะ สวยๆ กระจังหน้าตกแต่งด้วยเส้นสายสีแดงดูสวยงามค่ะ ไฟหน้าของเราก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED projector นะคะ ตัวท็อปของเราก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแถมมาให้ด้วยค่ะ แม็กของเราก็จะเป็นแม็กจากโรงงานนะคะ ล้อก็จะเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ เราจะติดสติกเกอร์ให้เพิ่มความหล่อให้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้ค่ะ กระจกมองข้างจะติดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มือจับของเราจะมี smart keyless ไว้เปิดประตูเลยนะคะ มือจับของเราจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังของเราก็จะมีไฟท้ายดวงโตๆเลยนะคะ จะมีไฟเบรก 3 จุดค่ะ ที่ด้านบนนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยค่ะ จะมีสติกเกอร์ติดด้านหลังเพิ่มความสวยงามให้ด้วยนะคะ ภายในของเราก็จะมีที่ปรับกระจกปรับมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ มีปุ่ม push start ค่ะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้ค่ะ หน้าจอของเราก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวท็อปตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สามารถพับเบาะได้ 60-40 องศานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Suzuki คันนี้จัดเต็มเลยนะคะ ออปชั่น ใครสนใจประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจติดต่อน้องนกน้อยได้ที่เบอร์ 0839186388 เลยค่ะ น้องนกน้อย W ยุทธคาสุราษฎร์นะคะ